การประกวดบ้านเวอร์ชัน 3.2 เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการประกวดบ้าน เพื่อให้คุณสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในการแข่งขัน มาดูกันเลย การประกวดบ้านประกอบด้วยช่วงเวลาส่งผลงานและช่วงเวลาคัดเลือก อันดับแรกในช่วงเวลาส่งผลงาน คุณสามารถลงทะเบียนการประกวดได้ผ่านการจัดการบ้าน หรือจากกิจกรรมบ้านในหน้าล็อบบี้ หลังจากลงทะเบียน เกณฑ์การคัดเลือกจะอิงตามรูปลักษณ์บ้านของคุณในขณะนั้น ยิ่งไปกว่านั้น คุณจะต้องมีความมั่งคั่งบ้านอย่างน้อย 200 จึงจะเข้าร่วมได้ ไม่ต้องห่วงหากคุณพลาดช่วงเวลาส่งผลงาน เพราะคุณสามารถลงทะเบียนในช่วงเวลาคัดเลือก และจะถูกรวมในรายการจับคู่ของรอบต่อไป ต่อมาคือช่วงคัดเลือก คุณจะถูกสุ่มจับคู่เพื่อต่อสู้กับผู้เล่นที่มีความมั่งคั่งของบ้านใกล้เคียงกันทุกๆ 3 วัน รวมทั้งสิ้น 10 รอบ ในช่วงเปิดศึก ผู้เล่นที่ได้รับคะแนนโหวตมากกว่า จะถือเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะสามารถชิงคะแนนจำนวนหนึ่งจากผู้แพ้ได้ ขณะเดียวกัน คุณสามารถเข้าร่วมการเปิดศึกบ้านเพื่อรับคะแนนบ้าน สำหรับเพิ่มเลเวลการเปิดศึกบ้าน เลเวลการเปิดศึกบ้านยิ่งสูง รางวัลก็ยิ่งดี รางวัลสูงสุดคือชุดเซตสุดพิเศษใหม่สำหรับนกอินทรีนอกจากนี้ในช่วงกิจกรรม ผู้เล่นจะถูกจัดอันดับทั้งเซิร์ฟเวอร์อิงตามเลเวลการเปิดศึกบ้านของพวกเขา ซึ่งจะมีรางวัลหายากสำหรับผู้เล่น top 100 อันดับยิ่งสูง รางวัลที่คุณได้รับก็จะยิ่งหายาก อย่าลืมว่าคุณสามารถรับการโหวตบ้านได้จากการสำเร็จภารกิจ ภารกิจจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์ ถึงแม้จะไม่ได้ลงทะเบียนการแข่งขัน คุณก็สามารถรับการโหวตบ้านได้จากการสำเร็จภารกิจ หรือส่งของขวัญบ้าน แต่อย่าลืมว่าของขวัญความนิยมแบบทั่วไปจะไม่เป็นการเพิ่มการโหวตบ้าน นี่คือทั้งหมดสำหรับการแนะนำในครั้งนี้ เรารอชมผลงานบ้านในฝันของคุณอยู่ Winner Winner Chicken Dinner เข้าร่วมการประกวดบ้านตอนนี้เลย